ครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับ ค่าตัวน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ เปิดค่าตัวน้องต้นข้าวสุปรียานะครับหลังจบรายการดังนะครับดวลเพลงชิงทุนนะครับพุ่งทะยาน สองแสน บาทต่องานจริงหรือไม่นะครับ ส่องความฮอตของราชินีน้อยหรือธิดาลูกทุ่งนะครับคนใหม่เปิดค่าตัวน้องต้นข้าวสุปรียาแชมป์หกสิบแปดสมัย พุ่งทะยานถึงหลัก สองแสน ต่องานจริงหรือไม่ครับงานนี้หลายคนสงสัยหนักมากนะครับท่านผู้ชม จากกระแสความนิยมที่พุ่งทะยานอย่างรวดเร็วของต้นข้าวสุปรียาแชมป์รายการดวลเพลงชิงทุนที่สร้างปรากฏการณ์คว้าชัยชนะมา แล้วถึงหกสิบแปดสมัยนะครับด้วยน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์และลีลาการแสดงที่สะกดใจ ทำให้น้องต้นข้าวกลายเป็นขวัญใจของแฟนเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศและแน่นอนว่าความสามารถและความดังที่เพิ่มขึ้นย่อมนำมาซึ่งคำถามเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวว่าพุ่งสูงถึงหลักแสนต่องานตามที่มีกระแสข่าวลือจริงหรือไม่นั้นนะครับ ล่าสุดทางด้านแฟนคลับน้องต้นข้าวได้เผยคลิปที่น้องต้นข้าวได้ไปทำการแสดงร้องเพลงที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ขณะที่เธอพูดคุยกับแฟนๆบนเวทีก็ได้พูดถึงเพลงพิษรักพิษณุโลกนะครับ พร้อมทั้งร้องเพลงดังกล่าวโชว์แบบสดๆนะครับทางด้านหน้าเวทีนะครับ ทำเอาเหล่าแม่ยกพ่อยกที่ได้ฟังเสียงอันไพเราะก็ต่างปรบมือให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันมากมายนะครับท่านผู้ชม หลังงานนี้นะครับหลังจากที่ มีโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปยังสาธารณะแล้วนะครับแฟนๆและ เหล่า เอฟ ซี ต่างพากันมาชื่นชมน้ำเสียง อันไพเราะของเธอเป็นอย่างมากนะครับขณะที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งนะครับได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวของน้องต้นข้าวว่า ค่าตัวน้องได้ยินว่าอย่างต่ำสองแสนจริงหรือเปล่าถ้าจริงยินดีด้วยงานนี้ก็ได้มีคนตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับท่านผู้ชม ได้ยินอย่างต่ำนะครับงานนี้นะครับใครจะติดต่องานน้องไปที่เพจ ต้นข้าวสุปรียาเลยนะครับ คนรับสายจะเป็นคุณเพลงนะครับน้องสาวครูนิวนะครับใครเขาลือกันมายังไงไปฟังจากปากครูนิวเองนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็น ข้อมูลนะครับที่มีกระแสว่าค่าตัวน้องต้นข้าวนะครับถึงหลัก สองแสน จริงหรือไม่นั้นนะครับ เดี๋ยวต้องรอทางด้านครูนิวนะครับออกมาแถลงการอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าเป็นจริงก็คือว่าน้องประสบความสำเร็จมากนะครับ เดี๋ยวยังไงต้องรอครูนิวนะครับออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับ รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองสำหรับวันนี้ขอขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ